การประเมินสถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทประถมศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยรวมสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาของปีการศึกษาที่ผ่านมา มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ มีทักษะการสื่อสารเป็นอย่างดี สามารถพูดในที่สาธารณะ มีความใฝ่รู้ มีทักษะในการแสวงหาความรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ มีทักษะในการทำงาน และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ผู้เรียนมีความสามารถในการแข่งขัน เด็กชายอิรฟาน ดารมิ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดคัดเลือกนักเรียนที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ประเภทสมาชิกยุวเกษตรกร จนได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นักเรียนยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีผลการทดสอบระดับชาติ หรือ โอเน็ต สูงสุดในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในโครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ครูมีทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นางรอฮานิงหะยีดะ ครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดคัดเลือกนักเรียนที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ประเภทที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร จากสำนักงานส่งเสริมการเกษตรที่ 9 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จนได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ที่ร่มรื่น สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ โรงเรียนที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ด้านยุวเกษตรกร ประเภทสถาบันการศึกษา ที่ระดับจังหวัดนราธิวาส และได้รับรางวัลระดับเขตตรวจราชการ 14 จังหวัดภาคใต้ จากสำนักงานส่งเสริมการเกษตรที่ 9 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จนได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนมีผลงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้ราชประชาโมเดล ซึ่งเป็นวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม ตามแนวคิดของเคมมิส และแม็กเทกการ์ดกำหนดขั้นตอนการวิจัย 4 ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนการวางแผน planning ขั้นตอนการกระทำ action ขั้นตอนการสังเกต observation และขั้นตอนการสะท้อน reflection โดยได้ต่อยอดจากการวิจัยเรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อสร้างโรงเรียนแห่งความสุข โดยใช้ราชประชาโมเดล โดยผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและภาคีเครือข่าย ได้ออกแบบนวัตกรรมราชประชาโมเดล ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางการบริหารสถานศึกษาที่ได้น้อมนำพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ที่ได้พระราชทานแก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ 12 มาประการ และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ได้พระราชทานให้แก่ประสบการนิกรทั้ง 4 ประการคือ การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ไม่เคยมีหรือปรากฏมาก่อน มีวัตถุประสงค์สำคัญคือ 1. เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทั้งระบบ โดยใช้ภาคีเครือข่าย ความร่วมมือในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาร่วมกัน และ 2. เพื่อพัฒนาความรู้และทักษะอาชีพการเกษตร เรียนรู้จากประสบการณ์ และการปฏิบัติจริง Learning by Doing ให้มีความพร้อมในการสืบทอดอาชีพการเกษตร ปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะ ความสามารถด้านเทคโนโลยี การเกษตร วิทยาศาสตร์ และสังคม ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพ และการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 10 ได้พัฒนานวัตกรรมโดยเริ่มต้นจากกระบวนการเรียนรู้กิจกรรมง่ายๆ ที่มีอยู่แล้วในชุมชน และนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โดยยึดโยงกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาคือ เรียนดี มีความสุข เน้นทักษะชีวิตยุค 4.0 ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ ทำให้ผลการดำเนินงานของแต่ละกิจกรรมเป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ ครอบคลุม และเป็นไปตามจุดประสงค์ที่ได้กำหนดร่วมกัน โรงเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และคนในชุมชน มีการประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเหมาะสม คุ้มค่า และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ทำให้เกิดวัฒนธรรมร่วมกันขององค์กรคือ เรียนรู้ร่วมกันเพื่อไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกันคือ ทุกคนมีทักษะชีวิตที่จะอาศัยอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข นวัตกรรมราชประชาโมเดล ใช้งานง่าย สะดวก และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 10 โรงเรียนแห่งการให้โอกาสทุกคนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานภายนอกอย่างหลากหลาย จนได้รับรางวัลที่สะท้อนถึงความสำเร็จเชิงประจักษ์ที่ทุกคนยอมรับ